ตอนที่299ชายหนุ่มสวมหน้ากาก หลินรวนยังไม่ได้ลงไปจากภูเขา บัดนี้นางใช้พลังวิเศษควบคุมนกเพื่อไปสอดแนมภูเขาที่อยู่ใกล้เคียง หลินรวนตรวจสอบภูเขาที่อยู่ใกล้เคียงหลายแห่งแต่กลับไม่พบความผิดปกติใด ในทางกลับกันพลังของหลินรวนเริ่มลดลงเรื่อยๆถึงแม้ว่าพลังของนางจะเลื่อนระดับแล้วแม้ว่านางจะสามารถควบคุมสัตว์ได้ไกลขึ้นแต่ยิ่งนางไปไกลเท่าใดพลังก็จะยิ่งหมดเร็วขึ้นเท่านั้นภูเขาเฉินวูเป็นภูเขาขนาดใหญ่และแม้ว่าภูเขาเหล่านั้นจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับภูเขาเฉินวูแต่ก็ไม่นับว่าเล็กมากนัก ดังนั้นแม้ว่าหลินรวนจะใช้นกเพียงตัวเดียวในการค้นหาแต่ก็ยังสิ้นเปลืองพลังอยู่ดี เมื่อเห็นว่าเหลือเวลาเพียงแค่คืนเดียวหลินรวนก็อดกังวลขึ้นมาไม่ได้ นางตรวจสอบภูเขาที่อยู่ละแวกใกล้เคียงทั้งหมดแล้วแต่กลับไม่พบอันใดเลยคนเหล่านั้นซ่อนตัวอยู่ที่ใดกัน หลินรวนรู้สึกเป็นกังวลมากยิ่งนักบัดนี้ขาของนางชาเล็กน้อยเนื่องจากนั่งอยู่กับที่นานๆดังนั้นนางจึงลุกขึ้นยืนแล้วกระทืบเท้าเบาๆเพื่อขยับกล้ามเนื้อและกระดูกของนาง พื้นบนยอดเขาไม่ได้ราบเรียบเมื่อนางกระทืบเท้าจึงเซไปข้างหน้าจนเกือบจะสะดุดล้ม อยู่ๆก็มีแสงสว่างวาบเข้ามาในหัว ในเมื่อคนเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในภูเขาหวังเยเวียหรือภูเขาใกล้เคียงอื่นๆเช่นนั้นเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ในภูเขาเฉินวู หลินรวนเบิกตากว้างจากนั้นก็มองลงไปยังหน้าผาที่มองไม่เห็นก้อนบึ้ง ด้านหลังของภูเขาเฉินวูเต็มไปด้วยหน้าผาสูงชันลักษณะทางภูมิศาสตร์ก็ซับซ้อนเป็นอย่างมากแม้แต่สัตว์ป่าก็ไม่กล้าเข้าไป ถ้าหากองค์กรลับต้องการซ่อนแกนนำที่สำคัญที่สุดสถานที่แบบนี้ย่อมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาอย่างแน่นอน ทันทีที่คิดว่าอาจจะมีกลุ่มแกนนำขององค์กรลับซ่อนอยู่ใต้ฝ่าเท้าของตนหลินรวนก็อดที่จะรู้สึกเย็นใต้ฝ่าเท้าขึ้นมาไม่ได้ โชคดีที่นางพบสิ่งผิดปกติในภูเขาหวังเยี่ยววันนั้นไม่เช่นนั้นพวกเขาอาจจะค้นพบหุบเขาที่เป็นดั่งสมบัติของนางก็เป็นได้ หลินรวนกำหมัดแน่นจากนั้นก็ใช้พลังวิเศษของนางเรียกนกเค้าแมวเข้ามา นกเค้าแมวกระพือปีกบินไปมาในหน้าผาอย่างคล่องแคล่วดวงตาทั้งสองข้างสามารถมองเห็นทุกสรรพสิ่งภายใต้ความมืดได้อย่างชัดเจน หลังจากค้นหามาเกือบหนึ่งชั่วยามนกเค้าแมวก็พบสิ่งผิดปกติในที่สุด ภายใต้ความมืดอยู่ๆก็มีร่างหนึ่งเตะก้อนหินบนหน้าผาด้วยเท้าของเขาจากนั้นก็เดินไปเบื้องหน้าอย่างคล่องแคล่วเพียงไม่นานก็หยุดฝีเท้าในสถานที่ที่มีหินประหลาดมากมาย เป็นชายสวมหน้ากากสีเงินหน้ากากปิดทั้งใบหน้าเหลือเพียงดวงตาคู่หนึ่งเท่านั้นภายใต้แสงจันทราหน้ากากทอประกายสีเหลืองนวลบนหน้าผาแห่งนี้แม้แต่สัตว์ป่าก็ยังเป็นเรื่องยากกว่าจะผ่านไปได้ หลินรวนควบคุมนกเค้าแมวลงไปเกาะกิ่งไม้บริเวณใกล้เคียง ชายผู้นั้นได้ยินเสียงนกเค้าแมวกระพือปีก ดังนั้นเขาจึงหันหน้ามามองมัน หลินรวนเห็นดวงตาของชายผู้นั้นได้อย่างชัดเจน นางรู้สึกว่าดวงตาคู่นั้นเย็นชาเป็นอย่างมากดวงตาของเขาเรียวรีราวกับใบหลิวดูเลือดเย็นอำมหิตมากยิ่งนักจากสายตานี้หลินรวนก็ทราบได้ทันทีว่าบุคคลผู้นี้เป็นเครื่องจักรสังหารที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมแม้ว่านางจะมองผ่านสายตาของนกเค้าแมวแต่หลินรวนก็สามารถสัมผัสได้ถึงความกระหายเลือดจากตัวเขานางรู้สึกว่าชายผู้นั้นจะต้องลงมือเข่นฆ่านกเค้าแมวเป็นแน่ แต่คาดไม่ถึงว่าชายผู้นั้นกลับไม่ได้ลงมือเขาเพียงยกมือขึ้นทาบกับริมฝีปากแล้วผิวปากออกมา จากนั้นหลินรวนก็ได้ยินเสียงนกอินทรีคำราม นกอินทรีกางปีกออกกว้างราว1 เมตรเร่งเมตรมันร่อนลงมาจากท้องนภาแล้วเกาะลงบนไหล่ของชายผู้นั้นอย่างมั่นคง ชายผู้นั้นหันหน้ากลับไปแล้วตบไปยังที่ใดที่หนึ่งบนก้อนหิน ครืนครืน เสียงก้อนหินกระทบกันทำให้หัวใจของหลินรวนสั่นไหวขึ้นมาภายในหน้าผามีห้องลับซ่อนอยู่ นางเคยเห็นภูเขาเฉินวูด้านนี้จากนกเค้าแมวมาก่อนทว่านางกลับไม่พบสิ่งใดผิดปกติที่แท้คนเหล่านั้นก็สร้างห้องลับเอาไว้ที่นี่ ประตูห้องลับเปิดออกชายผู้นั้นรีบหลบเข้าไปข้างในจากนั้นประตูห้องลับก็ปิดลง และในขณะเดียวกันหลินรวนก็ใช้พลังควบคุมนกอินทรีบนไหล่ของชายผู้นั้นทันใด ห้องลับสว่างไสวแตกต่างกับห้องหินภูเขาหวังเวียโดยสิ้นเชิงถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยความหรูหราบนพื้นปูด้วยหินอ่อนสีขาวส่วนผนังของถ้ำฝังด้วยไข่มุกเรืองแสงแม้แต่ที่นั่งยังชุบด้วยทองคำหลินรวนอดกลืนน้ำลายลงคอไม่ได้นางไม่ทราบว่าภูเขาเฉินวูซ่อนสมบัติแบบนี้เอาไว้ เพียงแค่คิดว่าผู้ใดเป็นเจ้าของสมบัตินี้หลินรวนก็อดตื่นตระหนกขึ้นมาไม่ได้ หลินรวนรีบหยุดความคิดไร้สาระจากนั้นก็เริ่มตรวจสอบภายในถ้ำอย่างระมัดระวัง ภายในถ้ำแห่งนี้มีขนาดเล็กว่าถ้ำบนภูเขาเหวี่ยงเวียเล็กน้อยบริเวณห้องโถงมีทางแยกออกไปหลายทางเช่นกันหลินรวนไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ในทางเดินได้เพราะนกอินทรีที่นางควบคุมกำลังเกาะอยู่บนไหล่ของชายผู้นั้นนางไม่กล้าทำอันใดบุ่มบาม ดังนั้นนางจึงทำได้เพียงแค่นับเก้าอี้ในห้องโถงโดยพึ่งดวงตาของนกอินทรีเท่านั้น ติดกับที่นั่งหลักมีเก้าอี้ทั้งหมด21ตัว ชายผู้นั้นเดินหยุดอยู่หน้าประตูหินแล้วกดไปที่ผนังหนึ่งครารอจนประตูเปิดออกเขาถึงได้เดินเข้าไปจากนั้นก็วางนกอินทรีเอาไว้แท่นไม้ หลินรวนมองไปรอบๆห้องผ่านสายตาของนกอินทรีห้องมีขนาดกว้างขวางราวๆ100ตารางเมตรมีพื้นที่เป็นสัดส่วนพื้นที่ที่นกอินทรีเกาะอยู่คาดว่าน่าจะเป็นห้องหนังสือของชายผู้นั้น ส่วนเขาเดินเข้าไปข้างในคาดว่าน่าจะเป็นห้องนอนของชายผู้นั้นการตกแต่งในห้องนี้คล้ายกับภายนอกโดยมีผนังสีทองอร่ามหลินรวนมองเห็นคำว่ารวยอยู่ทุกคนทุกแห่ง หลินรวนมองดูรอบๆห้องอีกคราทันใดนั้นก็มีเสียงสตรีดังขึ้นมาจากห้องนอน เมื่อชาติก่อนนางอายุมากแล้ว ดังนั้นนางย่อมทราบดีว่าเสียงนั้นหมายถึงอันใด ไม่คาดคิดว่าคนในองค์กลับจะเก็บสตรีเอาไว้ในสถานที่แบบนี้พวกเขาไม่กลัวว่าจะถูกเปิดโปงหรืออย่างไร องค์กรลับกล้าสังหารองครักษ์เสื้อแพรหรือแม้แต่ฮ่องเต้พวกเขาก็อาจจะกล้าดังนั้นยังจะมีอันใดให้พวกเขาต้องกลัวอีกกัน หลินหรวนไม่สนใจที่จะฟังเรื่องแบบนี้ ดังนั้นนางจึงดึงพลังกลับคืนมาจากนกอินทรี หลินหรวนทราบถึงสถานการณ์โดยรวมแล้วนางพาต้าเดินลงไปจากภูเขาอย่างเงียบๆนางไม่กล้าแม้แต่ก้าวเท้าหนักๆเพราะกลัวว่าจะดึงดูดความสนใจจากผู้คนในห้องหิน เมื่อนึกถึงมือสังหารที่ซ่อนตัวอยู่บนภูเขาหวังเยี่ยวหลินหรวนก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเพราะนางกลัวว่าต้าหูกับเสี่ยวหูจะตกอยู่ในอันตราย หลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่หลินหรวนจึงเอ่ยกับต้าหูว่าเจ้ากับเสี่ยวหูลงไปอยู่กับข้าด้านล่างภูเขาสักระยะหนึ่งก่อนเถิด ต้าหูส่ายหัวมันปฏิเสธที่จะลงไปจากภูเขา พวกมันคุ้นเคยกับการวิ่งอยู่บนภูเขาแห่งนี้ถ้าหากลงไปอยู่ที่บ้านของหลินหรวนเกรงว่าพวกมันจะถูกขังอยู่แต่ในบ้านเช่นนั้นพวกมันย่อมรับไม่ได้อย่างแน่นอน หลินหรวนก็ทราบเช่นกันว่าแผนการนี้ถือเป็นการจำกัดอิสรภาพของพวกมัน ดังนั้นนางจึงยกเลิกแผนการนี้ไปจนสิ้น นางเดินลงภูเขาด้วยความไม่สบายใจเมื่อหลินหรวนกลับเข้าไปในบ้านนางจึงทำการจุดตะเกียงน้ำมันทันใด จากนั้นก็เขียนข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับห้องลับที่นางเพิ่งค้นพบและทำเครื่องหมายตำแหน่งเอาไว้ หลังจากจัดการเรื่องนี้เสร็จสรรพท้องนภาก็สว่างโร่แล้ว เมื่อป้าโจเห็นว่านางอยู่บ้านจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยออกมาว่าเจ้าเด็กคนนี้นี่เหตุใดถึงชอบกลับมาดึกดึกดื่นดื่นตลอดเลยนะ